คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
อ่ะก็สวัสดีทุกคนที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะช่องน้องมหาทุกนะวันนี้เนี่ยเราอ่าหนีจากมาจองเวสองนะทุกเนาะก็มาจองเวหนึ่ง <laughs> มือมันมีอยู่ประมาณนี้ทุกนะคือเราไม่รู้จะเล่นเกมอะไรละจองหนึ่งจองสองจองหนึ่งจองสองสลับกันนี่แหละวันนี้ก็ตามอัตราการแตกกันมาเลยนะครับผมสำหรับตัวกลุ่ม Bonus Time เนาะใครที่สนใจนะอยากจะเข้าตัวกลุ่มไปดูอัตราการแตกไปดูที่ไหนเล่นต่างๆเนี่ยก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดนะครับผมนะไปเข้าเกมกันดีกว่า วันนี้มาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทตั้งใจว่าจะเอามาหนึ่งร้อยแหละ แต่พอมาเล่นปุ๊บเนี่ยมันรู้สึกตังหงิดตังหงิดใจแล้วนะก็เลยเอาเติมเพิ่มมาอีกประมาณแปดสิบกว่าบาทแล้วกัน นะ คือเผื่อไว้เผื่อไว้ เผื่อหนึ่งร้อยไม่รอดแปดสิบจะได้ช่วย <laughs> นะ ทุนน้อยมันเล่นยากทุกคนช่วงนี้ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้แหละใครอยากจะตามก็จัดเลย นะครับผมแต่ขยันเติมหน่อยอันนี้ก็ แล้วแต่ทุกคนแล้วแหละว่า จะเติมบ่อยหรือเปล่า อ่าเปิดด้วย วาย สองตัวตรงนี้หกบาทเรียบร้อยยังไง ช่วงนี้ก็อัปเดตบ่อยนิดนึงนะสำหรับ พี จี แล้วนะ ก็มารอบนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าแข็งหรือเปล่า คือปกติคนอื่นเนี่ยเขาแบบ เฮ้ย พี จี อัปเดตด้วยอะไรเงี้ยแบบใส่ทุนหนักอัพทุนหนักใส่แม่งเลยนะนะวัดใจกันไปเลย แต่ผมนี่คือ เดี๋ยวกูลองเชิงดูก่อนแล้วกันเอาทุนน้อยไปก่อนแล้วกันค่อยๆไล่แล้วกัน <coughs> ถ้ามันไม่รอดจะได้ย้ายเกม แต่มันมันคลาสสิกด้วยนะมันมันอยู่แค่เกมพวกนี้แหละมันไม่มีเกมไหนแล้วมันก็วนๆอยู่จองหนึ่งจองสองจองหนึ่งจองสองอะไรเงี้ย คือถามเอาจริงๆตัวเกมมันก็ไม่ได้มีอะไรด้วยนะฟรีเกมก็ไม่มีให้ซื้อตัวคูณก็ไม่ได้แบบคูณเยอะ ตัวจ่ายบางทีกับแบบตัวถูกๆทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าเล่นไปแล้วแบบเฮ้ยมันมันเกมมันเก่าแต่มันยังเก่าอยู่ด้วย แต่กระแสก็ตกนะช่วงนี้นะกระแสก็ตกนะคนเล่นแบบไม่ค่อยเยอะละ แต่คือถ้าใครที่เล่นมาตั้งแต่เมื่อก่อนเนี่ยมันก็ทิ้งยากเนาะเกมลูกรักไงทุกคน <laughs> เกมลูกรัก เมื่อก่อนเล่นเนี่ยโอ้โหเล่นเล่นเกมอื่นผสมไปด้วยเนี่ยมาจองเนี่ยดึงวิวขึ้นดึงวิวขึ้นนู่นนะเดี๋ยวนี้เนี่ยมาเล่นเนี่ยมาจองรู้สึกว่าจะดึงวิวทุกเกมลงเลย ไม่ใช่แค่เกมนี้นู่นนะ ก็ช่วงนี้เนี่ยผมว่าน่าจะมีอีกหนึ่งเกมที่ผมอยากจะเล่นนู่นนะก็น่าจะเป็นต้นไม้นู่นนะ เดี๋ยวรอดูอาการเกมนี้ก่อนจองหนึ่ง ถ้าจองหนึ่งรอดเราไปต่อต้นไม้แต่ถ้าจองหนึ่งไม่รอดก็น่าจะหนีไปเล่นต้นไม้เหมือนกัน โอ้โห free game มาแล้วสามตัวสวย เออ ต้นไม้ทองนู่นนะผมว่ามันมันมันเป็นแบบเกมที่แม่ง free game ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องไว้ทุกคนคือมันเอาคูณมามา เอาอ่ามันจะจ่ายคูณนู่นนะแล้วรวมคูณกันเนี่ยเอามาคูณกับ bet ที่เราเล่นเนาะ คือยิ่ง bet สูงยิ่งมีโอกาสสูงอะทุกคน เอาง่ายๆเลยคือทุนหนาก็เล่นได้นั่นแหละนะทุนน้อยๆอย่างเราเนี่ยก็ต้องทำใจกันนิดนึง มันเคยมีรอบหนึ่งนู่นนะผมไปเล่นเนาะไอ้ต้นไม้ทอง สลับอยู่สอง bet นะ bet อ่า bet เจ็ดกับ bet สอง กด bet เจ็ด free game ไม่เคยออกกด bet สองออกอือหือบ่อยมาก free game เนี่ยออก bet สองบ่อยมาก ก็เลยก็เลยเลิกเล่นนู่นนะหนีมาเล่น Mahjong แทน
二条。
เดี๋ยวนี้เกม พี จี ไม่ค่อยมีเกมใหม่ๆที่ออกมาแล้วแบบเป็นกระแสดังๆแล้วนะ คือคนก็แห่ไปเล่นเกมเก่าอะไรเงี้ยมันก็มีเป็นบางช่วงที่แบบลัคกี้เนโกะหรือว่าอ่าสาวถ้ำอะไรเงี้ยก็มา หมายถึงผมดูอิงในตัวกลุ่มแล้วนะอิงในตัวกลุ่มแล้วกันเนาะเพราะว่า ก็ผมก็ตามเวลาโบนัสในตัวกลุ่มมานั่นแหละนะ อิงในตัวกลุ่มเป็นหลักมีอัตรากันตรงกันแตกอะไรมาเขาเล่นเกมอะไรกันช่วงนี้กระแสเกมอะไรฮิตอะไรเงี้ยก็อิงตามตัวกลุ่มเลยเพราะว่าคนในตัวกลุ่มเนี่ยเยอะมากๆแล้วนะ แล้วมีโอ้ยมาแล้วเว้ยกำไรว่ะ เฮ้ย มาแล้วนะมาน้อยแต่มานะ ทุนร้อยแปดสิบกว่าบาทเนาะแปดสิบกว่าบาทตอนนี้โผล่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้าอะ เฮ้ยได้นะเนี่ยเบ็ดสามทุกคน
一点红。
ผมว่าถ้าใครที่มีเวลาเนี่ยไล่แบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยน่าจะมีโอกาสได้นะมาโผล่ที่สามร้อยแล้วไงโอ้โห เฮ้ย อืมมาคอมโบ ก็อาจจะแบบ ตกใจมากไม่ได้นะนะเพราะว่าเออเดี๋ยวข้างบ้านตะโกนด่าพ่อเอานะเสียงดังไม่ได้ เราเล่นกันแบบตกใจพอเป็นพิธีแล้วกันนะครับผม อ่ะแบบเฮ้ยมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวความจริงในคอมโบจ่ายแบบบาทสองบาทอะไรเงี้ย free game นี่แบบตกใจไว้ก่อนเลยอุ้ยเข้า free game แล้วออก free game มาสามบาทถ้วน
五条。
ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณสามร้อยห้าสิบสามบาทกำไรเท่าตัวแล้วนะเกือบเกือบเท่าเท่าตัวเลยแหละ สามหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าบาท ก็ประมาณนี้แหละทุกคนกำไร นี่ผม auto เดียวนะยังไม่ได้กดมือเลยฮะนี่ถ้ากดมือนี่คือขึ้นหลักล้านแล้วแหละ นะ เปิดเทอร์โบแล้วกัน อันนี้ได้ยินเสียงเหมือนเสียงเคาะฮะบอกเบาๆหน่อยไอสัตว์ ไปทุกคนกดมือ bet สามอุ้ย bet สามวันนี้มันกินขาดนะเนี่ย bet อื่นผมเล่นแบบไม่ได้เลยนะ เปิดด้วยวายแต่มึงอยู่ปิดช่องไงเพื่อนมึงไปอยู่ช่องสามไง ถ้ามึงอยู่ช่องเจ็ดก็น่าจะดีไม่ใช่ฮะ ช่องสองเนี่ยดีสุดละเรียบร้อยยังไงตรงนี้เปิดวายมาแดงลงอื มึงหลบทุกช่องอะมึงอยู่ทุกช่องที่ไม่ combo อะอะ เอาง่ายๆ แล้วต่อ bet ห้าดีกว่า auto ดีกว่าเผื่อ bet ห้าจะช่วยเราได้บ้าง นะ ก็ดูอัปเดตในตัวกลุ่มตอนนี้เนี่ย เกมต้นไม้ทองไม่น่าเล่นแล้วนะผมว่าผมเล่นมาจองหนึ่งอะดีละนะ เล่นจองหนึ่งอะดีแล้วแหละ ก็ถือว่าโอเคต้อง free game มาอีกรอบไง bet ห้าไงรอบนี้ <coughs> คืออิงจากคนในกลุ่มทั้งนั้นเลยทุกนะ อ่ะเดี๋ยวผมผมรอดูเขาก่อนแล้วกันนะทุกนะว่าในตัวกลุ่มเนี่ยเขาอัปเดตมาหรือเปล่าว่าเอ้ยต้นไม้ทองเนี่ยช็อตไหนดี bet ไหนดี นะ ตอนนี้ก็ cap ลงในกลุ่มมาเป็น bet ห้าทุกนะคือผมแบบนั่งเล่นไปด้วยนั่งอ่านตัวกลุ่มไปด้วยนะ
四倍
อือหือเป็นไงทุกคนเราแบบปั่นน้อยแต่ปั่นนานทุกนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองบาท คุณตาไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ทุกนะ ก็เนี่ยแหละเราต้องงดใช้เสียงกันนิดนึง อ่ะแล้วเรียบร้อยวายแถวสองลงมาตรงนี้ตัวทองลงมาลงเขียวเรียบร้อยยังไงเปิดมาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทห้าจุดแถวแรกลงนี่คือสวยนะ คิดไม่ออก สองร้อยยี่สิบสองตรงนี้หกร้อยกว่าบาทแล้วเป็นไงโอ้โหหลังจากที่ อ่าเป็นอาทิตย์แล้วนะที่บอกแข็งกันมากแข็งกันสัสๆเลยมาจงมาจองเนี่ยลองเล่นให้ดูหน่อยน้องมาหาการนี้จัดให้แล้วนะ หกร้อยกว่าบาทชิวๆไปนี่คือผม auto อย่างเดียวเลยนะแทบไม่ได้กดมงกดมือเลยฮะ อ่าโอเคทุกคนสี่ร้อยหกสิบหกบาท free game โคตรสวยเอาดิ เฮ้ยถ้าเราขึ้น bet เนี่ยเราจะโดนแดกหรือว่า <laughs> เราจะได้เพิ่มทุกคนทุกคนคิดว่ามันจะได้เพิ่มหรือโดนแดก แต่ผมคิดว่าผมเล่น bet เดิมเนี่ยดีละ นะ เราลองย้ายไปเล่นต้นไม้ทองกันดูไหมทุกคน เปิดด้วยวายจ่ายด้วย คือถ้าไม่มีเนี่ยผมเก็บกำไรตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่าเราทุนมาร้อยกว่าบาทเองทุกคนมามาปั่นกันแบบเพลินๆเนาะเอ้ย โอ้ยตัวทอง ห้าตัว แต่น้อยมาก โอ้ยเจ็ดร้อยถ้วนว่ะ โอ้ยเรียบร้อย free game อีกอีกรอบนึงอีกรอบ เฮ้ยถ้า free game อีกรอบนี่คือ ทั้งอาทิตย์เลยนะทุกคนนะ free game เนี่ย คือเราเล่นแบบ ไม่ค่อยจะได้เข้าฟรีเกมบ่อยสักเท่าไหร่อะ อุ้ยนี่มันไม่มีเศษสตางค์เลยนะนะ bet ห้านะ อ่ะผม รอบสุดท้ายแล้วกันเอาเป็น ที่แรกว่าจะไล่ bet คู่ทุกคนเอาเป็น bet bet สิบเลยแล้วกัน bet สิบเลยแล้วกัน bet สิบ auto สิบกดมืออีกสิบแล้วกันเนาะ ก็รอบสุดท้ายจะไปแล้วนะสิบสิบสองร้อยสองร้อยเลยนะ ไม่น้อยแล้วนะกำไรที่เราอุตส่าห์ทำมาผมว่าแล้วถ้าขึ้น bet แม่งแดกชัวร์อุ้ย เนี่ย คือแม่ง มึงเรียงกันทุกช่องเลย นะยกเว้นช่องที่จะ combo อะ มาอุ้ยเรียบร้อยตรงนี้น่าจะปิดสวย หกบาท นึกว่าจะปิดเกมสวยๆซะหน่อยฮะ bet สิบเรา น่าจะข้ามนะทุกคนนะน่าจะข้าม bet สิบไปเล่น bet ยี่สิบเลยนะ เผื่อมันจะมีดวงกว่า โอ้โหเจ็ดร้อยกว่าบาทเหลือสี่ร้อยแล้วทุกคน อ่ะถ้าตัวจ่ายประมาณนี้เนี่ยผมพอดีกว่าทุกคนนะ ก็ สิบนาทีถือว่า ไม่นานแล้วก็ไม่น้อยแล้วนะก็ถือว่าโอเคแหละได้อยู่นะแต่ถ้ากดไปนานกว่านี้เนี่ยไม่น่าจะเหลือตังค์ไว้เล่นแล้วนะ อยู่สี่ร้อยกว่าบาทอะถ้าถ้าตีอ่าสูงสุดที่เราเล่นไปได้เนี่ยก็ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทกำไรหกเจ็ดแปดร้อยเลยนะเยอะแล้วนะก็เอาไปเล่นเกมอื่นต่อได้เลยก็ถ้าใครที่อ่าอยากไปดูตากันแตกเนี่ย ก็จัดกันได้เลยแล้วนะเนาะตัวกลุ่มวัฒนธรรมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมสนใจเข้าตัวกลุ่มก็ กดลิงก์ได้เลยนะครับผมนะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะสวัสดีครับผม